อ่ะทีนี้ครูถามงี้ก่อน อย่างข้อ3เนี่ยข้อ3มันจะเป็นเรื่องของการหารถูกปะครูให้ดูงี้ก่อน ถ้าหารปกติไม่มีปัญหานะ <coughs> นี่ได้อะไรเนี่ย3 5 15 3 7 21อ่ะโอเค คือเราหารปกติไม่มีปัญหานะแต่ถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยครูไม่มี แล้วอยากจะหาตรงนี้ออกมาเนี่ย ถ้าไงตรงนี้คือตำแหน่งตัวตั้งถูกป่ะ ในการคิดย้อนกลับเนี่ยตัวตั้งเนี่ยเขาให้เอาคำตอบ มาคูณกับ ตัวหาร โอเคแต่ถ้ามันมีเศษอย่าง ได้2 6 2 2แล้วก็ เศษ4งั้นถ้าคิดย้อนกลับเนี่ย ตรงนี้หายไปเนี่ย เราจะต้องทำยังไง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ ตัวตั้งต้องเอาคำตอบคูณตัวหารแต่เหลือเศษให้เอาบวกด้วยเศษด้วย เมื่อกี้ครูเขียนเลข16ถูกไหมครูอยากจะรู้ตรงนี้ตำแหน่งตัวตั้งเนี่ยให้เอาคำตอบ คือเลข2คูณกับตัวหาร แล้วก็บวกด้วยเศษ เป็น16นี่ไง หลักการของข้อ3อยู่ตรงนี้ตัวตั้งเท่ากับคำตอบคูณตัวหารและบวกด้วยเศษ โอเคทีนี้เวลาเราดูเนี่ย <coughs> ระวังเรื่องการดูเศษที่ดีๆนะ เดี๋ยวครูถามก่อนเริ่มต้นหา A B หรือ C ก่อน ต้องไล่จากข้างล่างนะโอเคไล่จากตรงนี้11ไปหาร C ได้16แล้วเศษ7 C คือตัวตั้งคำตอบคือ16ตัวหารคือ11เศษคือเศษ7ตำแหน่งตรง C นี่คือตัวตั้ง คำตอบของเขาคือ16คูณด้วยตัวหารตัวหารคือ11แล้วบวกด้วยเศษบวกเศษคือเศษ7โอเคอันนี้คิดเลขให้เร็วๆฉะนั้นการคิด A B C นี่คือคิดไล่จากข้างล่างไปเรื่อยเอาพอเราได้ C เสร็จปุ๊บโอเคเขียนไว้ก่อน C ก็คือ183ฉะนั้นตรง11 16 7จบหมดแล้ว เราก็ไปคิดข้างบนต่อ B หารด้วย7เท่ากับ183เศษ5 B คือตำแหน่งของตัวตั้ง B คือตัวตั้ง ต้องเท่ากับคำตอบก็คือ183คูณด้วยตัวหารตัวหารของกลุ่มนี้ก็คือ7แล้วเศษของการหารตรงนี้ก็คือ5แล้วก็คิดต่อ เราได้ B ออกมาแล้ว แล้วก็กลับไปคิดย้อนขึ้นไปบนไปหา A A หารด้วย3ได้คำตอบเป็น 1286 เศษ2 A คือตำแหน่งของตัวตั้ง ต้องเอาคำตอบก็คือ 1286 คูณกับตัวหาร แล้วบวกด้วยเศษ แล้วพอคิดเลขเสร็จปุ๊บเราก็ได้ ABC แล้วก็มาหาคำตอบจากตรงข้างล่างอีกทีหนึ่ง ความยุ่งของข้อนี้ก็คือการหา ABC พอเราหา ABC ได้แล้วเนี่ยเขาให้เอา ABC มาคำนวณกันไอ้ตรงนี้ไม่ได้ยากนะ ก็ไปบวกลบกันตามตำแหน่งของเขาอะ คำถามก็ A ลบวงเล็บของ B บวก C A 3860 ลบมีวงเล็บ B 1286 บวกด้วย C 183 ตรงนี้ไม่ห่วงแล้วบวกลบทั่วไปเราทำได้อยู่แล้ว มันจะได้ข้อขอไข่ ข้อ 4 เนี่ยจะเป็นการคำนวณอะไรที่มันมีสัญลักษณ์พิเศษ แต่เขาจะกำหนดสัญลักษณ์พิเศษเนี่ยว่าจะคำนวณแบบไหน นี่คือการคำนวณที่เขากำหนด สิ่งที่เขาจะให้เราคิดเลขเนี่ยมันจะมีเลขอยู่3ตัวคือเลข5เลข3แล้วก็เลข2ต้องคิดใครกับใครก่อนก็ต้องคิดในวงเล็บก่อนคือ5ต้องคำนวณกับ3เราก็มาเขียนข้างใต้สัญลักษณ์เขาเลยนะ5คำนวณกับ3แล้วพอเราเขียนข้างใต้เสร็จปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าไอ้ตัว m เนี่ยต้องเขียนด้วยเลข5ฉะนั้นตรง m ก็เปลี่ยนเป็นเลข5แล้วตรง n ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลข3นี่ไง n ก็ต้องเป็นเลข3แล้วตัวเลขอื่นๆเขียนตามตำแหน่งของเขาแล้วทีนี้ที่เหลือเราก็คิดเลขตามที่เราเขียนแทนค่าไปเราก็คิดทีละอย่างนะ5ลบ3อันเนี้ยได้2ไอ้2ที่อยู่ข้างบนคือยกกำลัง แล้วก็บวกกับ7 2ยกกำลัง2ความหมายคือมี2อยู่2ตัวคูณกัน2ตัวนี้คือตัวเลขไอ้2ข้างบนคือจำนวนตัว2อยู่2ตัวคูณกันก็นี่ ก็กลายเป็น2 2 4แล้วก็บวกอีก7ก็จะกลายเป็น11แล้วทุกครั้งที่เป็นการคำนวณละคนคิดเลขอะไรได้แล้วนี่ไง5คำนวณกับ3ได้แล้ว ได้เลขอะไรออกมา11เราก็เขียนรอไว้ เราต้องคิดกับใครต่อ เราก็ต้องคิดกับ2ต่อ ทีนี้5คิดกับ3เรียบร้อยแล้ว5เอามาคำนวณกับ3ได้11ครูก็เขียน11ไว้ข้างใต้5กับ3นี้แล้ว11นี้ก็ต้องมาคิดกับ2ต่อทีนี้ก็เราก็11คิดกับเลข2ตอนเนี้ยตัว m ก็จะต้องแทนด้วย11 m ตรงเนี้ยต้องแทนด้วย11ส่วน n ตรงเนี้ยจะต้องเป็นเลข2แล้วตัวเลขที่เหลือก็เขียนไว้ตำแหน่งของเขา แล้วเราก็คิดเลขตามตำแหน่งของเขานะ11ลบ2 11ลบ2เหลือ9แล้วก็ยกกำลัง2แล้วก็บวก7แล้วก็คำพูดเหมือนเดิมนะ9ยกกำลัง2คือเลข9 2ตัว9ยกกำลัง2คือมีเลข9อยู่2ตัว คูณกัน9 9 81แล้วบวก7โอเคเป็น88 ถ้าเจอโจทย์ประเภทนี้ถ้าเขามีข้อกำหนดว่าการคำนวณสัญลักษณ์แปลกๆเนี่ยเขากำหนดว่าแล้วคิดเลขยังไงให้เอาตัวเลขเนี่ยที่เขากำหนดมาให้ตัวเลขที่เป็นตัวเลขจริงเนี่ยมาเขียนข้างใต้สูตรเราจะรู้ว่าตัวหนังสือตัวภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นตัวเลขอะไรเราก็แทนในสูตรของเขา แบบเนี้ยพอแทนสูตรเสร็จปุ๊บคิดเลขตามปกติเขาเลย โอเคนะ เวลาเราอ่านโจทย์ปัญหาเนี่ยยังไม่ต้องดูละเอียดในเรื่องของตัวเลขให้ดูก่อนว่าเหตุการณ์ในโจทย์ข้อเนี้ยเกี่ยวข้องกับอะไรแบบคร่าวๆยังไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะ ร้านค้าแห่งหนึ่งซื้อกางเกงช้างมา5โหล ราคา 4,800 บาทครั้งแรกขายกางเกงช้างตัวละ100จำนวน35ตัว ต่อมาขายกางเกงช้างที่เหลือไปตัวละ90เมื่อร้านค้าขายกางเกงช้างหมดร้านค้าจะได้กำไรกี่บาท โจทย์ประเภทเนี่ยมีปัญหาคือเราย่อความไม่ค่อยได้เราเอาทุกเรื่องมาปนหมดเลย หลักๆของข้อนี้คือ ร้านค้าซื้อกางเกงช้างมาแล้วก็ขายกางเกงช้างไปแล้วก็อยากรู้กำไรเท่าไหร่ หลักๆมีแค่นี้คือซื้อมาเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่แล้วก็หากำไรมา จากนั้นรายละเอียดอันที่หนึ่งเกี่ยวข้องกับตอนซื้อเนี่ยตอนซื้อมีแค่นี้ ตอนซื้อมีอยู่แค่นี้เองแล้วก็ตอนที่เขาขายเขาไม่ได้ขายทีเดียวจบเขาขายครั้งแรกแล้วขายอีกครั้งหนึ่งแล้วมาขายหมดจะถามว่าได้กำไรกี่บาทฉะนั้นรายละเอียดเขียนที่นี่เลย ซื้อกางเกงช้าง5โหลเนี่ย ซื้อกางเกงช้างมา5โหล5โหลนี่กี่ตัว โหลหนึ่ง12 5โหลก็60ตัวเป็นเงิน 4,800 บาท แล้วก็ตอนขายเขาขายอยู่2ครั้งขายครั้งแรก35ตัวตัวละ100ก็จะเป็นเงิน ก็เอาจำนวนตัวคูณกับราคาของเขาเนี่ย ก็กลายเป็น 3,500 บาท แล้วต่อมาขายกางเกงที่เหลือก็คือขายครั้งที่2ทีนี้ถามคร่าวๆขายครั้งที่2กี่ตัว ไอ้คำว่าที่เหลือเนี่ยคิดยังไง ซื้อมาทั้งหมด60ถูกไหมขายครั้งแรกไปแล้ว35เหลือกี่ตัว <coughs> ของที่มีอยู่ลบได้ขายครั้งแรกไปก็จะเป็นขายครั้งที่2ก็เท่ากับ25ตัวนี่ไงต่อมาขายที่เหลือเดิมที่มี60ขายครั้งแรกไป35ก็เหลืออยู่25ขายครั้งที่2 25ตัวตัวละ90เวลาซื้อขายของให้เอาจำนวนตัว คูณกับราคาต่อตัวคูณกันเป็นเงิน 2,250 แล้วทีนี้ขายทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ก็เอา2ตัวนี้บวกกันก็จะเป็น 5,750 โอเค ทีนี้เราก็จะได้รายละเอียด ซื้อมา 4,800 ขายได้ทั้งหมด 5,750 อย่าลืมนะคำว่ากำไรให้เอาราคาขายที่ได้ทั้งหมดเลย ลบด้วย ราคาซื้อ กำไรก็เอาที่ขายได้ลบราคาที่ซื้อมาก็จะเป็นเงิน 150เวลาถามหากำไรเนี่ยขอให้นึกถึงเลยกำไรต้องเอาราคาขายลบราคาซื้อก็แยกข้อมูลเป็น2ส่วนเลยซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่ขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็จับลบกันโอเคอันนี้ก็จบ ถ้ามันเป็นโจทย์ที่มันเกี่ยวข้องกับอายุของคน แล้วก็มีช่วงเวลาหลายๆช่วงอย่างเงี้ยเดี๋ยวครูจะถามเรานะอ่านโจทย์สักรอบหนึ่งก่อนคือเมื่อ4ปีที่แล้วหนุ่ยอายุเป็น3เท่าของโหน่งถ้า7ปีข้างหน้าหนุ่ยอายุ29ปีแล้วปัจจุบันหนุ่ยและโหน่งจะมีอายุรวมกันเท่าไหร่ เอาทีละขั้นก่อนในโจทย์ข้อนี้มีคนกี่คน2คน แล้วมีช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องในโจทย์มีช่วงเวลาช่วงไหนมั่ง ก็จะมี4ปีที่แล้ว7ปีข้างหน้าแล้วก็ปัจจุบัน โอเคนะถ้าอย่างนั้นเนี่ย <coughs> รูปแบบในการเขียนเนี่ยถ้ารู้ว่ามีคน2คนเอาเขียนชื่อคนก่อนเลยก็คือหนุ่ยกับโหน่ง แล้วก็ช่วงเวลาเนี่ยช่วงเวลาให้เรียงจากอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะถ้าได้ในอดีตคือ4ปีที่แล้วครูจะเขียนว่า4ปีก่อนแล้วกันแล้วก็ตามด้วยปัจจุบันแล้วก็ตามด้วยอีก7ปีก็จะเป็นตารางเล็กๆขึ้นมาแล้ว ทีเนี้ยเขาจะบอกอายุของคนคนหนึ่งมา เขาบอกว่า7ปีข้างหน้าหนุ่ยจะอายุ29ปี ฉะนั้นหนุ่ยอีก7ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นอายุ29อ่ะทีนี้ก็ถามแล้ว เอาสมมติในห้องนี้ อีก5ปีเราอายุเท่าไหร่17ใช่อีก5ปีเราก็ต้องอายุเยอะขึ้นถูกไหมก็บวก5ไปแต่ถ้าสมมติ2ปีที่แล้วเราอายุเท่าไหร่เราก็ลบ2ไปถูกไหม อีก7ปีเนี่ยหนุ่ยจะอายุ29อีก7ปีอายุต้องเยอะดังนั้นในปัจจุบันเขาก็ต้องอายุน้อย อายุน้อยกว่าต้องลบทิ้งไปเท่าไหร่ก็มันห่างกันอยู่7ปีก็ต้องลบ7ถูกไหมฉะนั้น29ลบ7ก็เหลืออยู่22ตอนนี้อายุ22แล้ว4ปีที่แล้วล่ะ4ปีที่แล้วก็ต้องอายุน้อยกว่า22อีกก็เอา22ลบอีก4ก็เหลือ18ทีนี้ความสัมพันธ์ของหนุ่ยและโหน่งเมื่อ4ปีที่แล้วหนุ่ยเป็น3เท่าของโหน่ง ถ้า4ปีที่แล้วก็คือกรอบนี้นะ ตรงที่เขาเขียนเนี่ยหนุ่ยเป็น3เท่าของโหน่ง ใครอายุเยอะกว่ากัน สมมติโหน่ง2ขวบหนุ่ยเป็น3เท่าก็คือ3คูณกับ2ก็หนุ่ยก็จะกลายเป็น6ถ้าโหน่งอายุ7หนุ่ยเป็น3เท่าเป็น3เท่า3คูณ7ก็กลายเป็น21แสดงว่าหนุ่ยเนี่ยอายุเยอะกว่า หนุ่ยเยอะกว่าโหน่งเนี่ยอายุน้อย ถ้าเจอคำว่า3เท่าเนี่ยความสัมพันธ์ของคน2คนเนี่ยเกี่ยวข้องกับคูณ3หรือไม่ก็หาร3ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้อายุใครหนุ่ยอายุเยอะโหน่งอายุน้อยเราอยากจะหาโหน่งอายุน้อย18เนี่ยถ้ามาทำให้น้อยลงก็เอา3เนี่ยมาหารด้วย3ก็จะเหลือ6 4ปีที่แล้วโหน่งอายุ6ครูอยากจะรู้ปัจจุบันในอดีตอายุต้องน้อยปัจจุบันอายุต้องเยอะขึ้นถ้าอายุเยอะขึ้นก็บวก4ก็กลายเป็น10ถ้าอยากจะรู้อีก7ปีอีก7ปีอายุต้องเยอะขึ้น ก็บวกอีก7ก็เป็น17ทีนี้เราก็รู้ทุกช่องถูกป่ะ ทีนี้เขาถามอะไร ปัจจุบัน ช่องนี้เลย ปัจจุบันของใคร ทั้งคู่เลยหนุ่ยและโหน่งเอามารวมกันโอเคก็ จบได้คำตอบแหละ สมมุติว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้เราไม่รู้หรอก อยากจะรู้ตัวนี้นะคูณกับ3แล้วได้117ไอ้ตัวเนี้ยอยากจะรู้นะท้องสุดคูณไม่ถึงแน่ๆเอา2นี้มาทำอะไรกันถึงได้นี้ หารถูก ฉะนั้นถ้าเจอหน้าตาอย่างนี้เราก็จะเอา117ตั้งแล้วก็หารด้วย3แล้วเราก็ไปคิดเอาหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งบวกกับ26เท่ากับ93เราอยากจะได้ไอ้นี้ เอา2ตรงนี้มาทำอะไรกันเอา26ไปลบจาก93ไอ้ตัวที่เราอยากจะได้ก็คือ67ไอ้เนี่ยจริงๆอ่ะมันเรียกว่าสมการ แล้วขั้นตอนอย่างเงี้ยคือขั้นตอนของการแก้สมการหลักการก็คือตัวที่เราอยากจะได้เนี่ยมันจะต้องอยู่ตัวเดียว ตัวเลขตรงนี้ต้องย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งถ้าสมมติมันคูณอยู่มันก็ย้ายไปหารนะตัวเนี้ยตัวที่เราอยากจะรู้อ่ะมันยังต้องอยู่ตัวเดียวตัวเลขที่อยู่กับเขาเนี่ยมันต้องไปหาตัวเลขอีกฝั่งหนึ่งถ้ามันบวกอยู่มันก็จะย้ายไปลบ นี่คือขั้นตอนของการแก้สมการ ทีนี้มันจะมีตัวเลขอยู่2ตัวอยู่กับไอ้ตัวที่เราอยากจะหาค่าเนี่ยแล้วเราจะทำไงกับมัน ถ้ามีตัวเลขอยู่2ตัว มันจะมีลำดับในการย้าย ตัวไกลต้องไปก่อนตัวไกลหมายถึงอะไรไกลตัวที่เราอยากจะหาเนี่ย ไอเนี่ยบวก5แล้วจะส่วน3ไอ้นี้เหมือนบ้าน2ชั้นไอ้3นี่อยู่ชั้นล่างไอ้5นี่อยู่ชั้นบนกับไอ้ตัวที่เราอยากจะหาถูกปะตัวไกลต้องไปก่อนแสดงว่า3ถือว่าไกลตัวเนี้ยต้องไปก่อน ฉะนั้นถ้ามันไปก่อนการเขียนจะเขียนอย่างนี้นะ ใครอยู่ก็อยู่ไปแต่คนไปเนี่ยคนที่ย้ายไปเนี่ย ย้ายไปต่อท้ายเขาเมื่อกี้หารอยู่ก็ย้ายไปคูณ แล้วนี่ก็คิดเลขก็กลายเป็น12อันนี้ไม่ได้คิดอะไรก็ลอกมา แล้วทีนี้พอถึงตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็ต้องย้ายตามไปแล้ว เพราะว่าการหาคำตอบไอ้ตัวนี้ต้องอยู่ตัวเดียว ย้ายไปทำอะไรบวกอยู่ย้ายไปลบ ไปต่อท้ายเขานะไปเป็นลบ5นี่ไงอันนี้ก็จะกลายเป็น7โอเคเดี๋ยววิธีเนี้ยเดี๋ยวครูจะใช้กับข้อ7เด็ก4คนมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่28กิโลกรัม ถ้าคนที่1หนัก26กิโลกรัมคนที่2และ3หนักเท่ากันคนละ24กิโลกรัมคนที่4จะมีน้ำหนักเท่าไหร่โอเคอ่ะทีนี้ คำถามประเภทนี้เริ่มต้นด้วยเด็ก4คนมีน้ำหนักเฉลี่ย28กิโลกรัมมาโอเคครูเขียนนี้เลยนะ น้ำหนักเฉลี่ยเท่ากับ28แล้วน้ำหนักเฉลี่ยเนี่ยก็เอาน้ำหนักของคนที่1ก็คือ26บวกกับน้ำหนักของคนที่2คนที่2นี่27แล้วคนที่3ก็27นี่ไง น้ำหนักเฉลี่ยเอาน้ำหนักของกี่คน4คนรู้แล้ว3อีกคนที่4ไม่รู้ก็จะเป็นแบบนี้ น้ำหนักเฉลี่ยเอาน้ำหนักของ4คนบวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนคน แบบนี้ นี่คือการคิดของน้ำหนักเฉลี่ยแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับ28โอเคแล้วไอ้3คนเนี่ยบวกได้ก็บวกกันไปเลย3คนที่บวกกันได้เป็น80นะ นี่ไงแล้วก็จะเหมือนไอ้เมื่อกี้เลย คนที่4เนี่ยอยากจะรู้แต่ต้องบวกกับ80แล้วหารด้วย4จะเป็นเท่ากับ28แล้วก็มีตัวเลข2ตัว80กับ4เนี่ยอยู่ฝั่งที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องย้ายไปฝั่งที่เป็นตัวเลข28ข้างหลัง ใครไกลกว่า80นี่อยู่ชั้นเดียวกันอยู่ชั้นบน4นี่อยู่ชั้นล่างอันนี้ถือว่าไกลกว่าไกลกว่า4ก็ต้องย้ายไปก่อน ย้ายไป คูณ ไอ้ตัวนี้80บวกกับ ค่าที่อยากจะรู้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะอันนี้คูณกันได้112ไอ้ตัว80ก็ต้องย้ายไป ลบ ฉะนั้นไอ้สี่เหลี่ยมนี้ก็คือคนที่4คนที่4ก็คือ32โอเค อันนี้คือโจทย์ค่าเฉลี่ยโดยที่ค่าของคนหนึ่งคนเนี่ยไม่รู้จะใช้วิธีนี้ จะเข้าใจง่ายกว่าถ้าสมมติเรียนมัธยมไปแล้วนะ ข้อนี้ถ้าสมมติใช้ความรู้ของมัธยมอ่ะ มันก็จะได้แบบนึงแต่ของเราป.6 เนี่ยยังไม่เอาใช้ตัวเลือกเป็นตัวนำทางโอเคอ่ะ เศษ1/2ของเงินเป้เท่ากับเศษ2/3ของเงินป๋อถ้าเป้มีเงินมากกว่าป๋อ500 บาทป๋อจะมีเงินกี่บาท คำตอบตรงเนี้ยเป็นเงินของป๋อนะ ฉะนั้นครูใช้ตารางช่วยในการหาคำตอบป๋อมีเงินกี่บาทดังนั้นสมมติครูให้ป๋อมีเงินตามที่โจทย์กำหนดก็คือ 3,000 2,500 2,000 1,500 แล้วอยากจะรู้เงินของเป้ ดูได้ไหม เป้มีเงินมากกว่าป๋ออยู่500เป้มากกว่า500สมมติป๋อมี 3,000 เป้ก็ต้องเอาตัวเลขเนี้ยมาบวก500ก็กลายเป็น 3,500 ถ้าป๋อมีเงิน 2,500 แต่เป้มากกว่าอีก500ก็บวกไป500อันนี้ก็จะกลายเป็นเป้ก็เป็น 3,000 ถ้าสมมติป๋อมีเงินอยู่ 2,000 แต่เป้มากกว่าอยู่500เป้ก็ต้องมีเงินอยู่ 2,500 ถ้าป๋อมีเงิน 1,500 เป้มากกว่าอีก500ฉะนั้นเป้ก็ต้องมีอยู่ 2,000 แล้วเราก็มาคิดเศษ1ส่วน2ของเงินเป้ กับเศษ2ส่วน3ของเงินป๋อ เศษ1ส่วน2ของเงินเป้กับอีกอันนึงก็คือเศษ2ส่วน3ของป๋อเราก็ไปคิดของแต่ละตัวเลือกมา ถ้าเป้มี 3,500 เศษ1ส่วน2ของเป้ก็คือเศษ1ส่วน2คูณกับ 3,500 แบบนี้อันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของ 3,500 เนี่ยก็ไปตั้งหารเอาก็ได้เศษ1ส่วน2ก็คือครึ่งหนึ่งถ้าไปตั้งหารออกมาก็กลายเป็น 1,750 ครึ่งหนึ่งของเงินเป้ถ้าเป้มีอยู่ 3,000 ครึ่งหนึ่งของ 3,000 ก็คือ 1,500 ถ้าเป้มีอยู่ 2,000 ครึ่งหนึ่งของเป้ก็คือ 1,000 ถ้าเป้มีเงินอยู่ 2,500 ครึ่งหนึ่งของเขาก็คือ 1,250 โจทย์กำหนดไว้ว่าเศษ1ส่วน2ของเป้ต้องเท่ากันกับเศษ2ส่วน3ของป๋อถูกป่ะ ฉะนั้นเราก็ไปคิดเศษ2ส่วน3ของป๋อเนี่ย เศษ2ส่วน3ของป๋อบรรทัดที่1กอไก่เนี่ยป๋อมีเงินอยู่ 3,000 เศษ2ส่วน3ของป๋อก็เศษ2ส่วน3คูณกับ 3,000 อันนี้ก็ตัดกันไปถูกไหม ตัดกันไป แล้วคูณกันออกมาเป็น 2,000 เขาถามอ่ะ เท่ากันไหมเนี่ย ไม่เท่าไอ้ข้อหนึ่งก็ไม่ใช่แล้ว เศษ2ส่วน3ของ เงินป๋ออันนี้เงินป๋อ 2,500 อันนี้ตัดไม่ได้คุยไม่คิดแล้วกันนะ เศษ2ส่วน3ของตัวเลือก3เศษ2ส่วน3ของเงินป๋อตัวเลือก3ป๋อมีอยู่2,000ยังตัดไม่ได้ยังไม่คิด อันนี้เศษ2ส่วน3ของเงินป๋อตัวเลือกที่4เนี่ย เงินป๋อมีอยู่ 1,500 โอเค อันนี้ตัดได้ครูคิดก่อน ตัดได้500 2คูณกับ500ก็กลายเป็น 1,000 นี่ไงตัวเลือกงองูเนี่ยเศษ1ส่วน2ของเงินเป้คือ 1,000 เศษ2ส่วน3ของเงินป๋อของตัวเลือกงองูก็ 1,000 เหมือนกัน แสดงว่าตัวเลือกงองูทำให้เงื่อนไขเศษ1ส่วน2ของเงินเป้เท่ากันกับเศษ2ส่วน3ของป๋อนี้ถูกต้องนี่ไงข้ององูนี่แหละถูก ตอนแรกเราได้เงินป๋อจากตัวเลือก แล้วเราก็จะรู้เงินเป้จากโจทย์บอกว่าเป้เนี่ยมีเงินมากกว่าป๋ออยู่500แล้วก็รู้เงินเป้ทุกตัวเลือกแล้ว แล้วเราก็ไปคิดดูว่าตัวเลือกไหนทำให้เงื่อนไขเศษ1ส่วน2ของเงินเป้ต้องเท่ากันกับเศษ2ส่วน3ของป๋อ โอเคนะ